ข่าวดังปังเล่าวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการดื่มน้ำชง บางคนนี่ดื่มแทนน้ำเปล่าเลยนะ ต้องฟังทางนี้ค่ะ เพราะว่ามีเคสสาวไต้หวันวัย 20 ปี ป่วยมีนิ่วในไตกว่า 300 ก้อน หมอต้องเร่งผ่าตัดด่วนเลยนะคะ เว็บไซต์ ET Today ค่ะ รายงานว่าเสี่ยวหยู หญิงสาววัย 20 ปีนะ เธอมีพฤติกรรมที่ไม่ชอบดื่มน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ชอบดื่มน้ำชง อย่างเช่นน้ำหวานผสมพวกชาผลไม้หรือว่านมแทนน้ำเปล่าในแต่ละวันนะคะ เมื่อไม่กี่วันก่อนค่ะ เธอต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการไข้ แล้วก็ปวดเอวด้านขวา ผลการตรวจพบว่าที่ไตฝั่งขวาของเธอนะคะ บวมน้ำมาก แล้วก็มีนิ่วในไตเป็นจำนวนมากเลยค่ะ จนทีมแพทย์เนี่ยต้องเร่งทำการผ่าตัดนำนิ่วออกมานะคะ โดยดร.หลินชัยหยางนะคะ แพทย์แผนกระบบทางเดินปัสสาวะก็เปิดเผยค่ะ ว่าจากการทำ CT สแกนเนี่ยพบว่าที่กรวยไตขวาของเสี่ยวหยูเนี่ยนะคะ มีนิ่วอยู่จำนวนมากขนาดตั้งแต่ครึ่งเซนถึง 2 เซนติเมตรเลยค่ะ และเนื่องจากผู้ป่วยมีไข้จึงต้องให้ยาปฏิชีวนะก่อน จากนั้นจึงทำการรักษานิ่วในไตด้วยการผ่าตัดนะคะนำนิ่วกว่า 300 ก้อนออกมาจากร่างกายของเธอค่ะ โดยคุณหมอก็บอกนะคะว่าสาเหตุในการเกิดนิ่วเนี่ยมีได้ตั้งแต่การดื่มน้ำที่ไม่เพียงพอ การรับประทานอาหาร ปัจจัยด้านพันธุกรรม ระบบการเผาผลาญที่ผิดปกติ การเป็นโรคเรื้อรัง ค่าความเป็นกรดเป็นเบสของปัสสาวะที่ผิดปกตินะคะ ซึ่งนิ่วในไตเนี่ยจำเป็นต้องได้รับการรักษาแม้ว่าจะไม่แสดงอาการเจ็บปวดก็ตามค่ะ ส่วนการดูแลตัวเองเมื่อเป็นนิ่วในไต แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำอีกนะคะ ต้องรับประทานยาต่างๆ ตามที่แพทย์สั่งให้ครบถ้วน ไม่ขาดยาและไม่หยุดยาเอง รวมถึงต้องดื่มน้ำสะอาดให้มากๆ อย่างน้อยวันละ 2.5 ลิตรขึ้นไปนะคะ หรือว่าดื่มน้ำตามที่แพทย์แนะนำค่ะ และก็ไม่กลั้นปัสสาวะเป็นเวลานานๆด้วยนะคะ